อีนั่ง
จ๋า
มานี่
ยัง
ปะโถปล่อยเวลาแป๊บเดียวห้องเพียงครูก็เท่านี้สองเพียงตกลงปรงใจแต่งงานก็เขาบอก
บอค่ะ
มั่นใจนะ
มั่นใจค่ะ
หมอพามพิธีแต่งงานโมฆะเด้อน้องเขาบ่ตกลง
นั่นบ่มันคน
แต่ว่าผมตกลงแล้วเลยครับ
ห่วยห่วยห่วย <laughs> หนวดการตกลงตกลงทั้งสองฝ่ายครับทั้งผู้หญิงผู้ชายยังถูกต้อง
ตกลงไฟเดียวก็ได้หรอกอันผู้หญิงก็แค่จังสีละส่วนมาก
แค่จังใด
ขึ้นเดียวเท่าละมื้ออื่นเช้าถ้าฟังผล
บอกเขาแต่ไม่อีหลา
หนูบ่มักดอก
เพียงจังว่ามัก
เพิ่นเฒ่าโพด
เฒ่าซื่อๆบ่โพดดอก
เออแมน
โบราณพะยาว่าเลี้ยงสร้างเฒ่าขายงามันจังได้กินคา
พอพามเอาถึก
เลี้ยงสร้างน้อยตายจ้อยคาบ่มีตัวล่ะ
ฟังความเพิ่น
ซื้องัวซื้อควายก็ซื้อตนเป็นให้เป็นหน้าจังบ่เสียเวลามาหัดยาก
น่ะ แมนแมนแมน
ชี้แจงให้เขาละเอียดไปเลยอีหลา
เพิ่นมีลูกแล้วค่ะ
มันก็ดีแต่ว่า
มีหัวหลานเนาะ
ซ้ำกันก็ตึกเฮได้ป่าไข่อินต้น
น่ะ
เขาเจ้าเอิ้นว่าเอาผัวไม่ได้ลูกพร้อมยังสิได้ซอยแห้ง
เสื้อความเพิ่น
ซื้อเฮือนในสั้นพร้อมมันดีแล้วล่ะเอ้ย เสเสมือนี้แม่น
เอ้า
มาแม่มาแม่อย่าไปใกล้เขา
มือสันวันดีวันเดียทีอโมตะโศกโจกอันนี้แม่นโจกไม่จันขันอันนี้แม่นขันไม่ไผ่ไข่นี่แม่นไข่ไก่ย่องแอม
กระโถนบ่พอ
คือล่ะ
เกินล่ะ
เฮ้ตองเงียบซ้วยแม่นตองกล้วยตีบมือนี่แม่นมือเขาลักหนีบยางสำคัญมือนี่แม่นมือวันอันต่างก้อมือนี่แม่นมือปลาคอที่เขาหู มือนี่แม่นมือปูที่เขาทำเท่านาบำพ่อของดีนั้นบักซี่เจ้าที่มุนมือนี่แม่นมือต้นดุดก๋วยปูฮอนไก่อูเจ้าที่แหลก เขาแบกขาเจ้าอยางอเขาย่อขาเจ้าอย่าดิ้นเขาเปิดถิ่นเจ้าอย่าตื่นตกใจพอย
มาเร็วขวัญ
อย่าเฝ้าเอื้อนขวัญและหากินใส่มาเลยก็ได้ฟังก่อนแหน่แม่นจังไรก็
บักพอพาม
บักพอบัก
หยุดเดี๋ยวนี้
เอาอยู่
บ่หยุดมึงตาย
เอา
ตายเป็นตาย
เฮ้ย
มาจงบางในเรายุคบ่ไรไม่ไผมาคักฟองพี่ที่วะ
มันคือหน้ามึนแท้หมอนี่
ที่เขากำลังเสียเร็วแล้วมาคักฟอง
เฮา ตัวจำเฮาบ่ได้บ่ตัวจำเฮาบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
เฮาละเมียงไผ
เสียงเฮาตัวก็จำบ่ได้บ่
<laughs> เสียงละเมียงไผ
อ้ายอีนั่งนี่
อีนั่งนี่เมียงไผบ่เคยสงใจอ่ะ
ห้วยบักฮามึงเอ
บัก้ฮานี่เมียงไผ
ย
เจ้า
บักฮานี่เฮาเองบักไรอ่ะ มันก็คือวันแต่ว่า
เอ้าเฮาก็ธรรมดา
เอา
ปาดใบหูกลางดังโม่พิทบโปหูดังใหญ่ รถเขาจอดได้หาขั้นบนดังตัวมันคือพูดแต่ว่า <laughs> มันคืออ้วนคือพี่แต่หมอ
เฮาที่บอก
ฮะ
โตนั่นเป็นบ้าใส่แว่นตาขยายเบิ่งเฮาตัวนั้น
มันสิว่า
ถอดเอาเบิ่งกันนะ
แม่น
เอา
นั่น
แม่นอยู่เป็นแว่นขยายดิมันปกติอยู่
เป็นแว่นขยายบ่ เบิ่ง ให้ค่อยพิสูจน์เบิ่ง
อภิสูจน์เบิ่งนุ่มหนวดแม่นบ่ครับ
โอ้ร้อนเจ้าของแห้งนี่
ไว้
นั่น
แม่นี่หลีใส่เข้าไปแล้วจึงพึ่งเลยหูเติงคือสั่งนี่เป็นน้ำแว่นขยาย
แม่นข่อยใส่แว่นขยายนี่แหละเมียข่อยด่าข่อยเที่ยนึงเลย
โหดไปเมียเจ้าใส่แว่นตาซื่อๆก็ด่า
ข่อยบ่ได้ใส่ซื่อๆนี่แล้ว
เอาใส่ง้อๆบ่
เมื่อแล้วใส่เขาในสวนปุ่น
ไปยัง
หาเก็บมาเขียบว่าบ่มจังหน่วยสองหน่วยก็น่ามัน
เอา
ไปบ่มาเขียบหน่วยได้ละปฏิโทมาขัวเขียบแต่ด้วยแก้ความกันหมดสวน หน่วยซัมโป้มือนี่ก็ตาตีพ่อบ่ม
เจ้าเฮ็ดจังไดล่ะ
หน่วยมันสิเน่าหมดสวนตะดอกได้กินมาท่านน้องเลยวะเก็บไปส่งตลาดก็น่าว่าท่านนี่เลยเก็บมาหมดทุกหน่วยเลยฮอดบ้านถอดแว่นตาออกแล้วมีแต่มาเขียบอ่อน <laughs> เมียไปด่าไปตำดาน้องปดากินใส่
โอ้ อันมันเป็นน้ำแว่นขยายเนาะ
เป็นตาขยายเป็นเหตุแท้ๆกันยังวะ
อันขายต่อให้ข่อยสายหนิ่งหน่อง
เสี่ยวไปยัง
ข่อยสิเอาไปใส่เบิ่งเถาอยู่เฮือน
ว่าที่ข่อยใส่ประจำอยู่
เป็นยังไงล่ะ
พอได้อยู่ได้กินน้ำแว่นตานี่นะ
ง่วยสิได้ไปหาซื้อแว่นตาก่อนดอกสัน
คันบ่มีแว่นเนี่ยข่อยก็กินของนอกบ้านท่านแล้ว อยากแซ่บอยากนวดแตงอยู่แตงกินเป็นได้ไหมจะมาหารบกวนห้องผู้อื่นเขาติ
สันบ่รบกวนดอกสิไปหาซื้อก่อนซื้อน้ำรถเข็นแถวนี้ได้บ่
ได้มันก็บ่เป็นแต่ใส่ดอก
เป็นหยัง
มันบ่ได้ระดับสายตาเฮาใส่เข้าไปแล้วสายตาเอียงเสียขาดหมดเลยแถวเนี่ย
เอาไปยังสังเสือสิขาดใส่แว่นตา
วานเจ้าของยางครึ่งถนนมันบ่แม่นแล้วยางหะเล่นเดียวทีละเลาะหัวเขาจูดเจอขาด
โอ้สายตาเอียง
สายตาเอียง
ต้องไปวัดสายตาที่พมราชการแว่นพุทธิสันนี่เอาแม่นหยังล่ะนี่
ไฟผูกแขน
เอามาแต่ไส
โอ้ก็ผู้นี้เขาผูกอยู่ต้นเผานี่ หลังบ้านเขาเจ้านี่รอน้ำสางโยก
ยังดีเอาสัน
ข้าวตากผ้าเขานั่นละ <coughs>
เอามาโจมซอยกันแน่
ไฟเสนีได้มาจากกกเผาผูกแขนเท้าแล้วห่มน้ำนางผูกแขนนางให้น้องห่มน้ำเท้าย่ำหมดสองมือหน้าบักเน่าสียีดินด้านในเจ้านอนลงค่อยทาพันพอทา ผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่ามีแต่ข่อยแลเจ้าสะพองเสาสัวที่ว่างย่ามนอนนั่นมีหมากขันหนึ่งน้ำขันหนึ่งยาขันหนึ่งตั้งไว้ข้างว่างไว้กูสุสิน ผู้พันโยดานดาวเรียกซื้อเทวดาเพิ่นจะมาตรวจการตูวันแรงเสาสีสีตะตะเฝ้างะเขาแท่งยังมาแรงเขานอนก่อนงะไว้บอนค่อยตาเขา เต็กบ่เต้าขึ้นหาเตือย่ำผัวเต็กเจ้าอย่าปากผัวตอกดากเจ้าอย่าติ่งนอนอื่นลืออื่นลือฟังเด็ดฟังเด็ดเฝ้าเฮ็ดเฝ้าสั่งเฝ้าหางเฝ้าบีเฝ้าอยู่หลีมีแห้งเฝ้าอยู่แดงมีเฮียน เยติตังบริตังตุมหางคิปะเมียเพียง
ได้เมียแล้ว
ของง่าย
หนานพักซี่เจ้าสิมุนมาดีละ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่นดีใจ
ดีใจตัวได้เมีย
เขาพระขวนกับเขาผู้เดียวน้องสาวเขาแล้วไปยืนอยู่พี่
เอา บ่ได้เข้าน้ำบ่
วาสนาเจ้าบ่พ่อหรอกนานพักซี่
พ่อยังสั่น
เจ้าน่ะที่พ่อนานพระขมหนาม
ยังดีเอ้ยไหว
เจ้าน่ะสิหมหนอง
ไหว
เฮ็ดบ่ถือขี้ถือข้อง
ไหว
ฟ้าห้องสิพาหัวเอามาพี่
ไหวมาแล้วจะถามว่า
ไปแล้ว แล่นหัวซักหัวขวมบาดเนี่ย
ปีนี้ฝนที่ดีอยู่ดอก เสียงฟ้ามันห้อง
คือวางสั่นครับ
โบราณเพิ่นดีต่อเพิ่นว่า ฝนเนี่ยมันบ่เว้นเดือนสามฝนมันบ่เว้นบ่ห้ามเดือนนี้เว้นเดือนสี่
เออ
เว้นที่นี้กับเกียง
โอ้
ลิ้นข่อยมันเป็นพันๆๆไป
บ่เป็นหยังดอกธรรมดาคนเฮามันลิ้นแข็ง
ดีแล้วมันแทงพัน
ลงมาแล้วมันเท่าหน้าเท่าหลังนะ
ลงหน้าลงหลัง
ฮะ
ลงหน้าลงหลัง
ว่ามันเท่าหน้าเท่าหลังติ
ว่ามันหลงมาแล้วเท่าหน้าเท่าหลัง
<laughs> เต็มที่แล้วภาคขวนก็สิได้ลาเลิก
ตัดตัว
ส่งเจ้าบ่าวเข้าหัวแล้วก็สิเมื่อบ้านตัวข่อย
ส่งเขาจะได้เขาเจ้าหนีผู้แห้งเลยไหม
อะ
เขาเจ้าหนีเลยเด้เนี่ย
เท่าตาตีบเว้ยมีแต่บอกกับบอกบ่มื่นตา
นี่ไปไหน
หนีไปเสียจันฝ่าพายังวะ
มันบ่แม่นแนวเฮ็ดเล่นเลย
เอาเขาเจ้าก็หนีอีหลีเลยเดี๋ยวนี้ก็ได้
บ่แล้ว
ไผเลยที่เขาหอแทนบัดนี้
เอาก็น้องนี่เด้พี่
บ่
คนจะได้มาสั่งเว้าง่ายปานนั้นสิ
มันบ่ไง
สวยโอกาส
มันบ่สวยโอกาสได้เด้
หากินเลย เฮ็ดบ่ถือเรื่องถือเล่าเมียเจ้าสินำมาด่าหั่น
เอาน้องบ่มีเมียเด้ล่ะ
บ้ามึงหนึ่งลูกผู้ใดท่าน
ลูกแม่เขาบ่เนี่ย
โอน ฟังเราสิเอาเปรียบเอารัดเกินไปว่าเจ้าของบ่ได้เบ่งซอยเมียก็ว่าบ่เป็นลูกเจ้าของมีลูกสองคนเลยตัวใหญ่นะย่าน
บ่
ลูกผู้ที่สองตั้งซื้อปั่นซื้อฝรั่งได้นี่
ชื่อวางไหนล่ะ
จอนนี่
เบ้ย
แต่ว่าดังหังคมลงเลิกเลิก มันที่งัดมาใส่ตอนเป็นเบาผมจะได้บุ
ก็เจ้าตัวพาหลานมาลงคุมหัวก็ได้อ่ะ
บ่ขึ้นเลยบ่
บ่ยังเท่าซุมื้อนี่แล้ว
อีหยังมันสิบุ่มดนแต่ว่า คือจังลมค่อยๆหลดแกะเข้าไปเลยเลย
มันบ่มีดูก
ของเจ้าคือลกๆแต่คือบ่ขึ้นนั่น
มันหันใจลงอยู่บ่ผิดสังเกตดอก
นี่
คันมันพับคือสายยางบ่ติหมอเขางัดขึ้นอยู่
อาเว้างัดดังงัดจมูกไหล
หาทางสองคนมักกันกันนะเอาจ้อยเอาผ้าขนไปไว้เจ้าคน ข่อยสิยั่วสองคนนั้นมักกัน
ใส่ก็ใส่ต้นหาแขกหนาคนเจ้านี่บ่ย่านน้องนุ่งอยากอายเด้
ใส่ยามนอนหลับก็สิว่าข่อยรบกวนคือเก่านั่นตัวฮะ
บ่
นี่ใส่ภาษาบ่ถือ คันมันว่าเอามานี่เป็นอย่างหนีเลย คันมันว่าเอามาข่อยก็สิว่างแม่นบ่ล่ะ
เออ
ทวนลงหุ่นแต่เลยบุ
แม่นเนี่ย
<laughs> ถามเขาเจ้าเบิ่งเว้าให้เข้าใจกัน
ครับ ครับ
บ่ได้มาดูถูกดูแค่เนาะมาขันเลี้ยงขันเจีย
อืม
ขันใดกันไปแล้วนั้นอย่าสลืมข่อยผู้ฟ้ามาล่ะ
โอ้ยบ่ลืมคุณดอกคอนสมหวังอ่ะพี่
ขอหน่อยทิ้งสุดนึง
มันหยังหน่อยทิ้ง
เราขวดน้อยผสมกับทิ้งนั่นล่ะ
ให้ฮอดใหญ่ทิ้งก็ได้
อย่าให้ไหลแล้วข่อยย่านข่อยเมา ลูกกับเมียละหาผ้าเขาแล้วพอมึงเด้พอมึงเด้
เออ
นำหาอื่นเพียงแต่มาพอเฮาดอกหัวซุบขั้นหัวอยู่
โอ้
นอนคาบยามาแล้วปากอยู่เลย
เออแม่นๆ
อยากอายผู้อายคนข่อยอยากได้แต่นั่นล่ะข่อยบ่เคยใส่จักเทียหลูดดอด
หยัง หลอดดูด
มันเป็นได้เด้นี่
ข้างหนึงจุ่มน้ำข้างหนึงปากอมน่ะ
โอ้
เจ้ากินโอเลี้ยงอยู่มื้อเช้านี่
ดอก เท่านั้น
เออ
คนมาขึ้นนิยมใส่แต่ว่ามันบ่เปื้อนบ่
มันเก๋เด้ มันเก๋
เก๋ว่าเก๋สั่งเตือนบ่ทันใจว่า
เฮ็ดจังได๋ท่านใจท่าน
มันปองแคบมันไหลหน่อยต้องเปิดฝายกขวดรถแม่ บวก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 เต็มพงแก้มได้แล้วก็เยียก
สมัครอ่ะ
เกิน
บ่ว่ามันสมัครเว้ย
บ้าที่ธรรมะก็ฟงออกตึ๊บ มันตกไปอยู่ในท้องครับปั๊บเป็นสิออกห่อนวาบเอาเอ้ยคันมันขึ้นว่าคักเจ้าสิไปนะบ่ละน้องที่จะว่าลุยนะนะ
กินแล้วไปเลยอ่ะ
บ่
เจ้าเมาเฮ็ดหยังซั่น
โอ้ยคนถาดอ่อนดาวเอ้ยเว้าถึงซื่อๆก็เป็นหรอกข่อยนั่น
โอ้ยอ่อนก็อ่อนโพด
จัก
เว้าถึงก็จะเมาเลยวะนี่แม่ อันอยู่บ้านใดก็ลาบ้านอยู่
อยู่สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาคร
โอ้เฮ็ดงานหยังอยู่ทางบ้านพุ่น
เฮ็ดนาค่ะ
เฮ็ดนาจังไดคือว่าน้ำเค็มแท้ซั่น
เฮ็ดนาเกลือตัวค่ะ
เฮ็ดนาเกลือกินข้าวใส่ซั่น
ก็ขายเกลือซื้อข้าวกินตัวเนาะ
บ่ว่ามันกินเกลือแทนข้าวซั่นดอก
บ่
หลวงตาเพิ่นบ่ยอมสอนวิชาคมให้จักเทื่อมีแต่ใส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 ่
โอ้ยมึงจะปากเกี้ยงว่าเป็นเล็กๆน้อยกูสั่งว่ะ
บ่ได้ปากเกี้ยงเว้าเป็นได้ล่ะ
เพิ่นสิไปใส่หยังก็ดอกเดียวมัน
มื้อเช้าก็ใส่ข่อยไปยามเบ็ด
ไผมันก็ไปใส่เบ็ด
หลวงตา
โอ้ยกูอยากเห็นเด้ฤาษีใส่เบ็ด
ไปหยัง
มันก็สิเขินแม่งแต่ ใส่เวียดเนียหยัง
เฮียเขียดเสียบร้อยเลย
มันวะ
มันได้ปลาไหลหน่อยตัวหนึ่ง
ตัวเดียวเท่านั้นเกินว่ามัน ปลาไหลยังคือสิไปกินเงี้ยเขียดวะ
กิน
มันแมนบ่
แมนปลาไหล
มันเป็นงูหรือ
ปลาไหลห่วย
เบิ่งคักบ่
เบิ่งคักแล้วปลาไหลคักคักมันมีเจ็ดอยู่น่ะ คือสร้างสีมาเถียงเพิ่นน่ะ
เอา ขันว่าน้อยหน่อยไหลก็ไหลไหลแบบไม่เก็นละ
ได้ปลาไหลหน่อยตัวหนึ่งเลยว่าเสี่ยวทีมยานมันบ่ยิ้มกันหลวงตาเพิ่นเลยว่ามึงเสี่ยวทีมแม่ยังคันมึงยานบ่ยิ้มกันมึงก็เฮ็ดหน่อยๆเข้มๆก็แล้วตัวว่าซั่น
แม่นความเล่าอีหลีเหรอวะ
ก็เลยเฮ็ดแล้วแล้วกินบ่ได้ซ้ำ
ไฟใหม่หมอ
บ่
เปียง
มันเค็ม
เฮ็ดจังไดจะให้มันเข้ม
ข่อยใส่เกลือถ้วยหนึงพุ่น
ปึกอีหลีบ่เข้าใจเลยเนาะ
ยัง
คำว่าน้อยๆเข้มๆนี่หมายถึงเฮ็ดน้อยๆแซ่บๆกับปากจะค่ำนะ
ที่
จื้อไว้เด้อบัดนี้
บ่ฮู้จักไว้
นั่นจื้อไว้
ด่าข่อยแล้วบัดมึงไม่เฮ็ดจังซี่มันบ่ม่อมตำบักฮุงดักว่าซั่น
มันแม่นเล่าด่าดอกเล่าว่าเราบอก
เอาคอกมาตำบักพริกขึ้นว่าซั่นไม่ว่างเพิ่นเอาใส่จักหน่วยหลวงตาบักพริกว่าซั่นเพิ่นห้องมาครบอายุว่าซั่น
อายุไผ
อายุหลวงตา
หลวงตาอายุจักปี
80
ปอดมันสามารถสิกินได้
แล้วมาบวกของข่อยใส่อีก6หน่วย ตำแล้วแล้วหลวงตากินได้น้ำค่ำเดียวปากโปลกปอกไว้มันเผ็ด
บ่วางจะปากโปแล้ว แต่คกกับปากพันมันเลยบุ
หมอซื่อๆอยู่ ใส่ข่อยไปซื้อจะขี้มว่าไว้
ซื้อไว้อะ
มากินแก้เผ็ด
มันสิเศร้าอยู่สิ
บ่เศร้าใส่ข่อยไปซื้อลูกชิ้นอีก มาสองใหม่เด้อว่าซั่นข่อยซื้อมา4พุ่นแล้ว
เนี่ยคือเอามาหลายจ้ะ
กินน้ำทางสองมาแน่ มาหอดกุฏิเพิ่นก็ให้อีกไม้หนึ่ง
แสดงว่าตัวผู้เดียวนี่3ไม้ ฤาษีได้ไม้เดียว ว่าเดี๋ยวเอาเปรียบผู้เฒ่า
ไม่ได้เปรียบได้ล่ะ
เกลียดจังสั้นจัง
คายังแน่
ที่หายาอีก
สันดอกว่า
ยังมีหนามาสันดอกหวากับเฮาเสืออยู่
เบ้าสู้ฟังยานบ่เข้าใจสันดอกว่า
เข้าใจแล้ว
บ้านนี้เพิ่นใส่ข่อยไปซิมข้าวหวานไว้
โอ้เป็นข้าวหวานติ แซ่บวะ
แซ่บอยู่ ซิมแล้วว่ามันข้าวหวานไว้
เนี่ย
เราท่อแม่
ฤาษีก็กินน้ำอยู่ติ
นั่นแหละผู้กินคัก ใส่น้ำกันบดซี่หาคันไว้ล่ะคันที่หกหลุดมือแป้งแรงหลุด ว่ามันสีดาข่อยแว่งหันหนามา เป็นจังไงถามข่อยเป็นไงแซ่บปะเซี่ยวหมอไว้จ้ะ
ฤาษีเมาเราโทษ ตัวกะทิกล้าเป็นยี่หรือ
เป็นตัวเป็นแล้วสิขาข้อเอา
แล้วว่าจังไง
แล้วว่ามึงสิเป็นเซี่ยวกับกูวะว่าซั่น มึงบ่ต้องเลี้ยวพุ่นเลี้ยวพี่ดอกมึงละคันมึงบ่เป็นตีนกูจะยุ้มนะมึงสิทธิ์ต้องหนีนะไอ้ซั่น
เมาเราตกลงเลยเป็น
สันดอกว่า
มึงสิบาปมึงจักบ่
นี่
มึงจักผู้รักผู้ใหญ่มึงจักหยัง
ข่อยบ้านนี่ส่วนข่อยซ้อมมวยไหม
เอ้าเป็นพระเป็นสงฆ์ซ้อมมวยจังไดเนาะบัดนี้เนาะ
เอาสากลเด้อมันจังรวยแล้วไอ้สั้น
โอ เพิ่นเห็นสมรักคำสิงเพิ่นรวยก็อยากรวยนำเพิ่นโอ้ยเนาะ
ใส่กันไปใส่กันมาตีบ่ถือข่อยไว้
โอ้ยแห้งผู้เฒ่าสมัยสินำคุบเด็กน้อยได้เนาะ
ออกมวยไทยเล่นเต้นไว้
ฟันศอก
เตะไว้มาข่อยหมอปั๊บลงเหลี่ยมแผบตั้งแรงเลย
เฮ้ยไม่ยังอ่ะ
หลวงตาว่าใส่ส่งใน
พาเนียนเพิ่นบ่ใส่ดอกจะมาหาเว้า
วานบ่ใส่ไว้
โอ้ยเด็กเอ๋ยเด็กน้อย
บัดนี้ซ้อมกันอีกข่อยเล่นตอนเพิ่นข่อยเล่าสวงให้เพิ่นเตะใส่นี่ไหมบึ๊บหลอดไว้ล่ะ
เตะถึงช่วงตัวนะ เท่านั้นเราก็ดีใจดอก
ดีใจอยู่แล้วเล่าแต่ข่อยที่ผู้เสียใจ
เสียใจยัง
นอนจุกอยู่หุ่นไว้
เว้ยจุกก็อดทนหน่อยแน่ละเว้ยเขาเป็นเด็กน้อยว่าเป็นหยังดอก
อดได้ที่ข่อยกระสุนก็กันไว้
เนี่ย
ข่อยลุกขึ้นมาได้ข่อยนั่งประกบข้ามาข่อยหากมาตีศอกตีศอก
เขาเด้นั่นมันบ่แม่นศอกเด้ตัวเฮ็ดอยู่นั่น
นั่นล่ะมันวิน
ป่า ตีเขายังว่าตีศอกอยู่ โอ้วฤาษีบนน้ำลายปูมปากอยู่เลยเนี่ย
บ่ปุ่มได้ละน้ำลาย
ฮะ
มีแต่ขี้มูกแดงออก
วายเลือดดังตัวนั้น
ที่เพราะว่ามันขี้มูกแดงไว้
โอ้ โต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 นี่บ่รู้เรื่องรู้เล่ายังหนอเว้ย
บ้านนี่เศร้าซ้อมมวย
เศร้าใส่เลยโตนเล่า
พูดแล้วไปอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนแผลเปลี่ยนผ้า
เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนเพเว้าซ่าๆก็ได้
นั่นล่ะคอยเว้าปีนทอง
เขาบ่เอิ้นว่าเว้าปีนทองเขาเอิ้นว่าเว้าผิด ฮู้จักบ่มันบ่มีดอกเว้าปีนทอง
เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพร่มันบอกดังไฟอีก
ฟิงหนาวติ
บ่
เฮ้ยอ่ะ
ปิ้งสิ้นแหงว่าซั่น
อ๋อ
ปิ้งแล้วว่ากินอิ่มแล้วว่าแล้วสิว่าหยังเป็นจังได๋แหลงแซ่บบ่สิ้นหมาว่าซั่นให้หากว่าซั่นยังว่า
เว้ามาบ่มีเวลาสอนลูกศิษย์ลูกหาเลยเอ๊ะตกกลางคืนเราบ่สอนเลยบ่
ตัวขึ้นเจ้าวิดีโอมาเบิ่ง
เบิ่งวิดีโอบ่แม่นจบจากเบิ่งวิดีโอแล้วนะ
มาแม่ลูก
ว่ามันจะบ่มีเวลาให้ลูกศิษย์เลยตัวนี้อันนี้เด้อันแป๊ะๆสีแจ้งใช่ไหม
ซอยจุตับหวานขมๆจ้ะ
ว้าวอยู่เดี๋ยวนี้บ่มีเวลาว่างเลยหมุนอยู่ตลอดมันก็ดีปะนั่นตัว
สันดอกว่า
ปะนั้นยังว่าเพิ่นบ่ดีอยู่เพิ่นเลี้ยงเดียบเกียบเสียมามก็ดอกก็เดียว
คันแม่นเพิ่นสอนวิชาคมให้โอ้ยป่านนี้ข่อยเมื่อบ้านจะโดนแล้ว
เมื่อบ้านสนุกกินคืออยู่วัดบ่
บ่ห่วงกิน
ไปหยังซั่นน่ะ
เมื่อแก้ปัญหาบ้านเมือง
บ้านเมืองมีปัญหาหยัง
รถติดยังวะ
โอ้ยว่ากูหักออกแล้วตัวบาดนี้ สิมาแก้ปัญหารถติดผู้ใดก็สิแก้ได้บ่มีผู้ใดแก้ได้จักคนดอกรถติดไฟแดงอีพ่ออีแม่ข่อยบ่ว่าตั้งแต่ในกรุงเทพต่างจังหวัดคือกันคันไฟแดงวืบขึ้นแล้วก็เอาละบาดนี้ผู้ที่นึงหลับอยู่ในรถหันก็มี
มันติดไฟแดงเขาก็ไฟแดงออกไฟเขียวตลอดสี่ด้านเลย
เอ้าคือจังซั่นว่ามันรถสิบ่ซ้อนกันเด้อ
ให้มันซ้อนกันตัวซ้อนมือนั่นมือนี่เหลือหน่อยก็เศร้าติดตัว
ว้า คนขับรถมันมาเป็นอึ้งครับเขาย่านมันมีอันตรายมองสี่แยกเขาก็ขึ้นทางด่วนพุ่นแหละเว้ย
ทางด่วนกับข่อยก็เฮ็ดไว้คือกัน แล่นซ่าบ่ได้ก็แล่นซ่าข่อยปรับความเร็ว300 กิโลต่อชั่วโมงพุ่น
โอ้ยมาถือใจซุ่มมักสิ่งเดี๋ยววะ ผมแม่น้ำเจ้าพระยา
บ่ความ
ฮะ
เฮ็ดไปสุดจุดปุดไว้กลางน้ำ
เอา ซุ่มเขาใส่รถใส่ถนนแล่นไปแห้งๆเขามาสิกลับรถท่าน
บ่ให้กลับแล้วก็แล่นวืดตามวืดตามสามมือเบิดเศร้าติดตาม
หัวใจ
สันดอกว่า
นิยมส้มสอบตัวเลยล่ะเอาคือจังมาลงสมัครน้ำมูเนี่ยว่าหัน
อายุว่าท่านพ่อ
โอ้สมัยหน้าลงสมัครเลยเด้อ
สิลงอยู่
ข่อยสิกาให้อยู่มักนโยบายเจ้าว่ะบ่ต้องมีการคุมกำเนิดรถที่ขายออกมา จากหัวตัว สิอยู่ภาคใดล่ะ
ภาคศาลาริมทาง
โอ้ภาคใหม่หน่อยเนาะ สิลงเขตใด
เขตป่าสงวน
โอ้ งงเว้ยหัวหน้าพรรคซื้อว่าจังได
คุณทักทายไหวตลอด
เอ๊ะคือว่าไหวตลอดวะ
คันบ่ไหวมันสิได้คะแนนตีเนาะ
โอ้ตอนไปหาเสียงทีเลย เขาถึงพี่น้องประชาชน ตีนอ่อนมืออ่อน
เข้าถึงประชาชนต้องมืออ่อน
<laughs>
หาลังมือลุกขึ้นมาพ่อหน้าเมียหวัดดีครับผู้ตัว
เป็นบ้าที่ไปไหว้เมียเจ้าของ
ไหวตัว
ไหวหยัง
มันก็มีสิทธิ์คือกันย่านมันบ่กล้าให้บ่ไว้ใจมัน ของแนวนี่มันไว้ใจกันบ่ได้
ดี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 
สันดอกว่า
รอบขอบแม่หมอดิเปลือเกินเลยเสียบขาดเสียบขาด ขั้นได้เป็นผู้เตียนอย่าลืมพี่ลืมน้องมายามพี่น้องในเด้อ
บ่ลืมดอก แต่ว่ามันสิได้มาบ่ฮู้คันข้ามายามกันอยู่หั่นมันสิได้เฮ็ดเวียกจักเทื่อติ
โอ้ย่ำได้จังสิมาซั่นน่ะ
ห่วย จะผ้าล่มหมดแล้วสิได้มาแต่ว่าก็ขึ้นยากย่านมันเมื่อยนะ
เมื่อยัง
ทางบ่ดีเป็นหลุมเป็นบ่อเว้ย
เอาคือว่าสิมาถมให้เขาเจ้าซั่น
ว่าสิมาถมอยู่
เอา
คันข่อยถมแล้วเจ้าสิเอาข่อยเอาอีหยังอ้างหาสภายุบสมัยน่ะ
เอาเว้าอยู่นี่หาอยู่หากินน้ำหลุมนั่นติเลยนี่ โอ้ยกว่าเบิ่งเอ้ย
เอาเถอะมื้อนี้ได้เวลา3 โมงเช้า9 นาฬิกาว่าสิเฝ้าไปถมหลุมเนี่ย ว่าสิเฝ้าขึ้นไปหาหลวงตาไปเพิ่นสอนวิชาข้อเมยสาก่อน เฮ้ยบ่ไปดอกไว้ขานเมื่อย ถ้าเพิ่นอยู่นี่ล่ะเพิ่นสิมาอยู่
เป็นหัวเล็กเด็กน้อยจังได้ไปสั่งหยาบสั่งมึนมันบ่ถือเรื่องแล้ว
ขานยางเว้ย
เขาเป็นเยาวชนของชาติอนาคตของชาติบ้านเมืองสิเจริญรุ่งเรืองขึ้นอยู่กับเยาวชนของชาติขยันหมั่นเพียรศึกษาหาความรู้ใส่ตัวเจ้าของเพื่อมาพัฒนาบ้านเมืองตัวซอยกันสร้างสังคมให้น่าอยู่เพื่อความน่าอยู่ของสังคมไป
อีดอกสัตว์หลวงตาเขาบอกมาหาหลอดไว้
ว้า ให้ผู้ใหญ่ขึ้นมาหาจังได๋เขาเป็นจังไงเขาต้องขึ้นหาผู้ใหญ่
พ่อตาเฒ่า
บ่ล่ำก็ได้หรอกเอาบ่ล่ำก็ได้หรอกหูกูจะไหม เสียงใหม่เสียงแซ่ หามึงควันนกเขาแมวโอ้ย
ห่วย เว้ยตื่นหมดเว้ย เอาถือเนี่ย
นั่นฝากอีหล่ะ หมอลำคณะนี่สิไปตลาดนัดบ่
ห่วยมาลำ
อ๋อ
ไปตลาดนัดแดงตูส่งนี่หมากระยองขมุนเยเล่ทนตัว
<laughs> ไปลืมข้าวไปเบิ่งจะบอกว่าจะเป็นท่าสีติ
บ้าที่เป็นพระฤาษี
ฮะ โอ้ฤาษี
อันว่าโตของข้าคือฤาษีองค์ใหม่
เนี่ยองค์เก่าไปใส่
องค์เก่ามาบ่ได้เพราะเมียน้อยเพิ่นอยู่กำ
เอ้ายากเลยเนาะ
นับแต่มาคล้องสร้างบำเพ็ญศีลอยู่กลางป่าลูกและเต้าเมียข่อยกะบ่มี
เนี่ยไผหรอว่าพระมีเมียนี่
มาซุ่มเขาถ่ายรูปไปลงหนังสือพิมพ์มาคือมีได้สัน
อุ้ยซุ่มนั่นบ่แม่นพระ
แม่นหยัง
เบิ่งให้มันคักๆแยกให้มันออก
ออกจังได
มันบ่แม่นพระเด้ซุ่มนั่นซุ่มทำลายศาสนาเอาผ้าเหลืองมาบังหน้าศีลบ่มีพ่อโต
คือสิวางสัน ทำไรจังได เออ
หยาบมึน
ไม่มึนบันได
ไล่สิกก็บ่สิก
ห่วย
ทิ่มเหลืองแล้วยังว่าเจ้าของเป็นผู้วิเศษ
เออ
พุ่นไปห่มเขียวพุ่น
ห่วยห่า
ออกจากเขียวไปห่มขาวพุ่น
ห่วย
สมัสินอนวัดซุ่มนี่
นอนใส่สัน
นอนลำโรงแรมจังหวัดนั่นจังหวัดนี้
ห่วยห่า
ดีบ่ดีพุ่นอยู่นอกอยู่ต่างประเทศพุ่นเล่นสกีเสืออยู่พุ่นเจ้าก็ยังสินับถือว่าเป็นพระอยู่ซะบ่
ห่วย
บ้าตัวแล้วซุ่มได้นับถือเจ้านั่น
หยาบมึนเนาะซุ่มห่มเขียวห่มขาวนี่เนาะ ห่มเหลืองเหลืองไล่ๆคือข่อยไข่ในเนาะ
โอ้มาสูตรได้อีกเนาะบัดนี้เนาะ
บวชมา30 ปีทองทรัพย์พี่บ่ทันใด
ปาด ตั้ง30 พรรษาทองสัพพี่บ่ได้ไป ยากอีหยังอยู่ก็ดอกวะนะ
ข้าเบิ่งวิดีโออยู่
เอาว่ามันจันทโคเราเว้าเล่นแม่นลีที่ซั่น
ห่วยห่วยมันมาจังได
เมาเราทั่วเป็นเซียวหอยน้อยซ้อมฮอดมวยแปะแปะสิแจ้งจิ้มจุขมขม
ห่วย ห่วยห่วยเอาละเอาละซะเว้าโยมสิได้ยินน้ำไหลอย่าไปหาซาเด็กหน่อยไปเสียเด็กหน่อย
พาเขากินเฮ็ดหยัง
มันแม่นความมันละล่ะสัน
นั่น
เด็กหน่อยไหนมาสั่งหยาบสั่งมึนว่าบ่ให้ไปใส่มาใส่
เป็นผู้รักผู้ใหญ่อย่าไปหาผ้าเด็กน้อยเฮ็ดทั่วทีบทั่วแดนแหม
ว่าไปหาลักกินยาบ้าน้องเขาหรือบ่
มันบ่กินดอก
มัน บอกพื้นพ่อ
ใฝ่ใจนำการศึกษา
เออพ่อจะมาถึงเท่าองค์พ่อฤาษีแม่ง
เฮ้ย หมอนี่กูกำลังฟังหมอลำมัน อารมณ์กู
เอาเพียง
เล่นรักษาบทเจ้าของในที่โหล
ก็รักษาปานนี้ตัว
รับบทเป็นเด็กน้อยอายุ6 ปีเอามาลำแบบเป็นบ้าวแล้วโอ้
ว้ยเราบ่หูจักอีหยังเท่าหานี่นั่งเท่าซอเท่าสอดเขาอยู่นี่เราเจ้าเท่าไปหันออกมานี่มันเป็นเบ้าได้22
โคตรว่าเนี่ย
ปีแล้วตัว
ฉากเดียวได้22 ปี
เออ
ปาดกูนั่งอยู่นี่บ่พอใส่รถน้ำอยู่หรือสั่น
โอ้ยจะเป็นผู้ให้ย่านไต
ฮะ
เจ้าซ้ำเก่าแหละเป็นแต่หมอลำเขาสมมุติซื่อๆเท่าหา
ยังสิมาเถ่าน้ำเขาอยู่เว้ย
ที่ จะให้ข่อยเป็นเนาะ ป่านนั้นบ่ไหวลูก
องค์มุนีเพียนทำผู้บนค่อยดอกเพียนเลียง
มันไงเป็นบ่าวแล้ว
ถึงวันสิ้นวันเจ้าเท่าค่อยเก็บดอกไม้มาลามาไหว้
ถูก หูจักคว่ำตัวหลัก
พอ
มันฟังอย่างไรมันก็มวนเพราะว่าก่อนลำสัมผัสลูกโซ่มันลื่นนะ
แต่มือนี้ลูกหักมาจ้อจ้อ
นี่ก่อนนี่ล่ามันลำ
เลยบ่ได้หอดดอกไม้
ย่องน้อยเดียวสู่ขาดจ่อย
มาบอกคองสั่งมันเลย
หลวงตา
ครับ
เอา พระมาสิครับ
หน่อยสุภาพเว้ย
จันทโคลบขอวาย
วายพ่อไม่ความสุขความดิบและความเพิ่มจะสามารถปนเด้อเท่า
มีอยู่บ่
มีของคู่กัน เป็นยังแหละขึ้นมาหาพ่อมาคือหนาบิดหนาโง่ลงควงปันบักแดงแตกมียังเบาสู่พ่อฟังดู
มึงนาเจ้าของแน่ละจังเคียงไม่หิ้วนี่
เป็นหยังเคียงไม่หิ้ว
ฝักแห้งบ่ได้มีดมาลงเลิกพูด
มันนาเจ้าของมึงแน่เหรอ
คือจังสี่ดอกหลวงตา
แก้วขี้โม่เว้ยไม่หยังเลย
ตั้งแต่ผมได้มาอยู่กับหลวงตากันหลายฝ่าหลายปีแล้วคิดฮอดบ้านอยากกลับบ้านนะย่ำได้สีสอนวิชาอาคมให้ว่าสีสอนย่ำใดก็บ่สอนจักเทื่อ
อย่าจมไหลสอนกะสอน
นี่สมบ่
บ่อึดบ่อยาก
จังแล้วหาว่าบวช30 ปีทองกับพี่ว่าท่านได้อย่างว่าท่าน
เต็มพุ่งอยู่นี่ตัวไปสิวัดว่าเจ้าของมีวีซ่าอาคม
ดีแล้วบ่ต้องอวดดอก
ว่าสิสอนแต่เมื่อคืนนี่ละแม่
คือบ่สอนให้มันแล้ว
ข้าเมาข้าวหวานอยู่ แม่นบ่เชียวอ้วย มันอาสาแม่ข้าวหวานอยู่เว้ย
ตอนแล้วอยู่
เป็นพระเป็นสงฆ์จะไปหากินเหล้าเมายา
มันเป็นหยัง
มันผิดศีล
บ้า
มันไม่แนว
ตั้งแต่วันคู่คู่กับเมา
อันนั้นถูกต้อง
วันตำรวจตำรวจยังเมา
ถูกต้อง
วันพระให้พระเมาได้ไหม
วันศีลวันพร หน้าที่ของพระของสงฆ์ต้องสวดมนต์ภาวนาจะมากินเหล้าแข่งสงฆ์ยังโอ้แข่งยุ่งโว้ย
โมม่วนโมหน้าหัวมันละได้ลื่นกัน
พระก็ยังเมาได้วันเด็กเด็กก็สิเมาคือกันล่ะ
วันเด็กผู้ใหญ่เมาซะตัวเด็กหน่อยผมเมาจังไดอยู่ซื่อๆเด็กหน่อยใหญ่จังเมา เอาเท่าตั้งอกตั้งใจดีๆยกสองขาหนาขึ้นมาเนี่ย
พนมมือ
พนมมือขึ้น
กูขี้ขันคุ้มหมอลำซุ่มนี่เด้
ก่อนสิเฮียนวีซ่าอาคมพอสิภาวะอาราธนาศีลรับศีลรับพรให้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเจ้าสะกอนสันตวา วีซุงวีซุง บักปอกทั้งเล็บสียองของเด็กบักฮาเนี่ย
เป็นยังหลวงตา
อันว่าจะสบาผู้เฒ่าเขาว่า
ว่าวิสูง
ว่าวิสูงโลด
บ่หูจักเว้ย วิสูงวิสูง
ไม่ยุงสูงกว่าไม่ยาง
ไม่ยุงสูงกว่าไม่ยาง
รถเคนล่มทับทาง
รถเคนล่มทับทาง
ถือรถแท็กซี่มุนอาญะ
ถือรถแท็กซี่มุนอาญะ
ตายสอง
ตายสอง
โอ้ยอ่านหนังสือพิมพ์พ่อเขามาลาตนาปอบมือ
มันจังพอซ้ำวัดอื่น รับศีลเด้อเท่าไป
ครับ
ปานาห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์
ปานาละห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์
ฆ่าแล้วแกงมาวัดก็ไม่เป็นไร
ฆ่าแล้วแกงมาวัดแล้วก็ไม่เป็นไร
สุราเมห้ามไม่ให้ดื่มเหล้า
สุราเมละห้ามไม่ให้ดื่มเหล้า
ถ้าไม่ได้ซื้อเขาดื่มแม่มันลงไป
ถ้าไม่ได้ซื้อเขาดื่มแม่มันลงไป
มันมีคนเอามาให้เวทขวานกินเอง
ไปสั่งแค่ละ สอดหูสอดเห็นบานผู้แท่นไฟขานไว้เถาหานี่แม่ เอาศีลสองจบแล้วเท่า
โอ้โหก็ได้ยินนะมีวัดเดียวเนี่ยศีลสองมาแล้ว
เอาหลายศีลหลายมันรักษายากมันเป็นบาปเป็นกรรม ศีลสองขอมันรักษากลุ่มเป็นยังเอาเป็นบ้าวเป็นแพ้วสิให้คาถากีบสาวเด้อบาดนี้
โอ้
ครับ
คักก็เน้นแอวมันตัวนี้แม่
อมอุอะมุมะมุนมัง
อมอุอะมุมะมุนมั่งมีสังขยานำบ่หลวงตา
อันหาตาแนวสแตกบักบอบเป็นกระได
พาเขากินเขาติ
บ่มี อมนะโมตัดเสือ
อมนะโมตัดเสือ
เหลือนั่นก็ตัดทรง
เหลือนั่นก็ตัดส่ง
สีคักๆหรือสีองค์นี่ขันมาแบบ
เหลือจากทรงเฮ็ดพาเซ็ดมือ
เหลือจากส่งเฮ็ดผ่าเสร็จมือ
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เอาเฮ็ดกระด้างจังได๋สิไปเกิดเสาไฟฟ้าหลวงตา
อันมันสิเกิดอยู่ไสกระสร้างแม่เฮ็ดกระด้างไปยังก็ยังมาฆ่าถาห่วย
ว่าน้ำเพิ่นว่าน้ำเพิ่นเพิ่นผ้าหยังก็ได้ว่าลำโลด
ฤาษีใจหายแล้ว
ว่ายังก็ว่าน้ำรถไปยังเดียว
ว่าน้ำหมด
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า
ย่ำมือแรงผู้สาวมาหา
ยามมื้อแลงผู้สาวมาหา
อันเขาบ่มาเฮาก็ไปเอง
คันเขาบ่มาเฮาก็ไปเอง
อมสะหมติด
อมสะโหมติด
นี่คือคาถากีบสาวตัวลูก
นี่คือคาถาจีบสาวตัวลูก
เราสามเทียกับเป่าเพียงใส่ผู้สาวน่ะนะ
เราสามเทียหลอกกระเป๋าเพียงใส่ผู้สาวน่ะนะ
ห่วย
ห่วย
ให้เจ้าเอาไปใส่ซะเด้อ
ให้เจ้าไปใส่สันเดช
ว่ามันให้พอให้ตัวเอาไปใส่
บ่แม่นให้พอให้โตไปใส่
มันจบแล้ว
มันจบแล้ว
บ้าหมอนี่แหม
บ้าหมอนี่แหม
ว่ากูถีบบักฮาซะเนาะฮาเนี่ย
ว่ากูทีบักฮานี่ซะเนาะหัน
จักบาทซะบ่ล่ะเหรอ
เป็นหยังหลวงตา
หมอนี่ปึกไรเติบอีเลย
ปึกหยัง
คาถามันจบตั้งแต่อมสมติดปุ่น
เพิ่นไหว้ว่าน้ำแต่เฮ็ดกระด้างพุ่นมา
น้ำโตสิน้ำหมดเพิ่นถีบเพิ่นยันกันที่มาถีบน้ำสติ
จักเลย
มันละบึกมันไม่แป้นปีเว้ยเดี๋ยว
เสียงหยังหลวงตาจิรีดบ่
จิรีดพอมึงจะเสียงโทรศัพท์
โทรศัพท์มือถือ
ฮัลโหล มองนี่คือสำนักรีสอร์ทไล่สิงธรรม
เฮ้ยเฮ้ย
ยัง
รีสอร์ท
มันคนละสำนัก หลวงตาแท็กเตอร์เบ้าสาย ไผละโทรมา
เขาเจ้าเสียวปูนมาส่งบ่
ฮะ
เฮ็ดวัดวันแล้ว
ไม่ออกแก้วบ่ ว่าจังไดล่ะเธอ พักนี่บ่โทรมาคุยกันเลยเนาะ ว่ามันลืมทั้งนี้แล้วบ่แม่นบ่ แม่นหยังล่ะแม่นหยังข่าวดี คลอดแล้ว ห้วยห่ามันสิคลอดไม่คลอดบ้าแต่ฮะเนี่ย มันทวนไปแล้วเด็กหน่อย3 กิโลครึ่งโอ้
โอ้
ทวนดีตัวสั่น
บนผมมาขาซ่วงดูๆบ่เนาะ
ผู้ยิ่งคือผู้ใส่ปะผู้ใส่ <laughs> คือทางนี้อยู่บ่ คือตาข้าง <laughs> คือตาข้างยังดีเนาะ
แสดงว่ามันเอาข้างขาซ่วง
เท่าใดราคาใส่ใจ 10,000 บาท เอา 10,000 ก็ใช้ทั้งนี้เสียผู้เดียวเนี่ยบ่ มันคือตาข้างก็สิเสียตาคาข้างทอดแล้ว
เอาเหลือจากนั้นผู้ใดล่ะสิรับผิดชอบพวกนี้
<laughs> โอ้ยส่วนอื่นมันคือไผกับน้ำหาน้ำผู้นั้นตัว
เอา
ตาตีบๆมันน้ำเจ้าตัว
ไปแต่ว่าที่รู้เรื่องแล้วมั้ยเนี่ย
หัวคอคอล้านๆเนี่ยก็จะพุ่นตัวพุ่น เอาเบาหยอกซื้อๆดอกเดี๋ยวสิโอนไปให้ได้เงิน10,000 บาทเออโอ้อยู่ห้องพิเศษบ่ทำมันพร้อมหวยหาเออดีดีทำมันพร้อมก็ดีเนาะเออตั้งซื้อลูกไส้บ่บักหลิวเด้อบักหลิว <laughs> น้ำตะกุลเอาน้ำพะไยไปก่อน อันปุระจัก2-3 เดือน แผลหายดียังสิไปยามเด้อ
เฮ้ย บอกอยู่นี่ยังสิไปวนไปเวียนอีกอยู่เนี่ย
บ่แม่นวนเวียนไปยามกัน